ของเราเพจเนี่ยก็เพิ่งลงนะครับแต่ว่าก็เป็นทางโฆษกของสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับคุณโต้งสุริพงษ์เนี่ยเขาพูดบอกว่า 38 วันที่ผ่านมารัฐบาลเนี่ย ปราบสแกมเมอร์ไปแล้วกว่า 35,000 ล้าน เอ๊ะทำไมมันเงียบจังเลยอ่ะ ไม่แต่การที่เขาพูดก็แปลว่าเขาต้องมั่นใจว่ามันทำจริงนะ
ผมอ่านแล้วเดี๋ยว
ครับผม
ผมอธิบายได้
อ่ะเชิญฮะ
ผมอธิบายนิดหนึ่งพี่นะ
เอาเลยเอาเลยเลย
คืออย่างนี้นะครับ เมื่อเช้าผมอ่านข่าวนี้แล้วผมตลกนะคือในผมเป็นคนบังคับใช้กฎหมายเก่านะแล้วผมเป็นผู้ปฏิบัติเนี่ยนะ คือ ไออย่างเงี้ยคือท่านต้องอย่ามาพูดเลยเพราะว่า มันไม่มีมันไม่มีอะไรที่จับต้องได้มาให้ประชาชนดู
อืม
วันนี้ผมถามคำเดียวว่า ท่าน เอางี้ท่านบอกท่านยึดท่านปราบได้เท่าไหร่เนี่ยนะท่านต้องเอาสถิติมาเลยว่า นับตั้งแต่พี่หนูอยู่เนี่ยนะ
อืม
วันที่ 1นะสมมติว่า
ครับ
สถิติการหลอกเนี่ย
ครับ
มันมีอยู่ พันราย
อืม
เมื่อพี่หนูอยู่มันลดลงหรือเปล่า
อืม
นะถ้าคุณจับมากเนี่ยการเกิดเหตุมันต้องลดลง
อืม
นะแต่นี่คุณจับมากเนี่ยนะการเกิดเหตุมันก็มากตาม แสดงว่าคุณจับอะไรหรือเปล่า ทุกวันนี้มันจับแค่บัญชีม้า
อืม
นะแล้วผมต้องเรียนว่าท่านจับสแกมเมอร์ที่ไหน
ครับ
นะสแกมเมอร์มันคืออะไร คนจีนเป็นหัวหน้าต้องจับแบบสมัยก่อนผมทำ คือสแกมเมอร์คนจีนเป็นหัวหน้านะคนเกาหลีคนไต้หวัน
ครับ
นะครับแล้วท่านต้องแสดงเห็นว่าเมื่อท่านจับแล้วนะครับคนจีนกี่คนนะแก๊งนี้ชื่ออะไรนะคนไทยเกี่ยวข้อง
คือต้องเอาสถิติออกมาเลย
ต้องเอาสถิติออกมาเลยว่าแล้วต้องบอกเลยว่าท่านยึดทรัพย์อะไรบ้าง
อืม
ยึดทรัพย์ไปเท่าไหร่
อืม
แล้วทรัพย์เนี่ยมันมีเส้นทางการเงินไปเชื่อมกับผู้เสียหายกี่คน
อืม
ถูกไหมครับเนี่ยท่านต้องทำให้เห็นเลย
ครับ
แล้วผมถามคำเดียวว่าวันนี้ ท่านยึดทรัพย์ใครก๊กอานยึดทรัพย์ลียองพัด
อืม
นะยึดแล้วทำไงต่อ
อืม
แล้วลูก ก๊กอานลูกลียองพัด ที่ มีข้อมูลนะฮะ
ครับ
อาจจะไม่จริงก็ได้แต่ข้อมูลสวมบัติ
อืม
ท่านไปดำเนินการแล้วยัง
ครับ
คือการยึดทรัพย์เนี่ยมันต้องยึดเงินสดเหมือนผมยึดตู้ห่าว
ครับ
เอาปปงไปยึดโรงแรมยึดรถหรูยึดบ้าน ปิดเลย
อืม
นะแล้วยึดเงินสด
ครับ
ตอนนี้เงินสดตู้ห่าวที่ผมยึดของยังอยู่ที่ปปส.อยู่ 6,000 กว่าล้าน
ครับ
นะแล้วอย่างนี้แล้วเส้นทางการเงินเนี่ยก็ไปเชื่อมกับคอลเซ็นเตอร์
อืม
หรือสแกมเมอร์นะฮะเพราะนั้นอันเนี้ย เราจะต้องเอาก้อนนี้มาเฉลี่ยทรัพย์คืนประชาชน
ครับ
เห็นไหมครับมันเป็นรูปธรรม
เป็นรูปธรรม
แต่ทีนี้ว่าวันนี้เรายังไม่มีเลยอะไรครับ เนี่ยเฉินจื้อ
อืม
เราทำอะไรอยู่
อืม
นะไต้หวันยึดนะพี่บอกสิงคโปร์ยึด
อืม
นะเกาหลียึด
อืม
นะอเมริกายึดแต่ประเทศไทย
แต่ทุกคนที่ยึดเขาบอกนะว่าเขายึดอะไรแต่ของเรา
ถูก
35,000 ล้านมันลอยๆอยู่นะครับ
ลอย
ครับผมนะฮะมาที่เชิญครับ
คือไม่ คือของเราเนี่ยจริงๆเขายึดให้มันเป็นให้มันเห็นเป็นตัวเลขเป็นตัวรูปธรรม
ใช่
อืม
จริงๆเนี่ยผมว่ามันไม่ ปปงบ้านเรามันก็มีประสิทธิภาพนะท่านนายกสั่งนะ
ครับ
ใช่
เขาไปดูที่เส้นทางเงินใครเฉินจือมีไหมบ้างไหมก็ถ้ามีคุณก็มาเปิดเผยว่ามีแล้วอายัดแล้วอะไรเงี้ยก็ดีกว่าคุณก็มาพูดแบบรวมๆลอยๆแบบนี้
ครับ
เลยทำให้คนมันสับสน
ครับอ่ะผมสั้นๆก่อนที่เวลาเราจะหมดเนี่ยนิดเดียวฮะผมอยากให้ประชาชนได้เข้าใจสักนิดหนึ่งสำหรับบางคนที่อาจจะยังสงสัยว่าเมื่อสักครู่คุณโจ๊กพูดเนี่ยเรื่องตำรวจชัดเจนคุณเทพไทยพูดว่าโอเคในส่วนของการเมืองแต่ในส่วนของการเมืองกับตำรวจเนี่ยมันมา เกี่ยวพันกันยังไงกับเรื่องของสแกมเมอร์ที่ณตอนนี้มันจะเรียกว่า ร่วมด้วยช่วยกัน เกี่ยวพันกันหรือว่าสมประโยชน์หรือประโยชน์ทับซ้อนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันพึงให้เกิดสิ่งนี้แล้วมันแก้ไม่ได้ล้อไม่หมุนนะ
คือนักการเมืองคือสแกมเมอร์มันมาเกี่ยวกับการเมือง คือก่อนจากนี้เนี่ยวันที่ไม่มีแก๊งสแกมเมอร์นะเฟื่องฟูเนี่ยการเมืองเนี่ยมันจะซบเซามากบรรยากาศการซื้อเสียงเนี่ยมันจะน้อยมาก
เพราะมันไม่มีเงิน
แต่ มันไม่มีเงินไงแต่ว่าพอมีแก๊งสแกมเมอร์มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์เงินสีเทาเนี่ยเข้ามาสู่วงการเมืองมาสนับสนุนพรรคการเมืองมามีกลุ่มวัยรุ่นสร้างตัวเล่นการเมืองมาฟอกตัวในวงการการเมืองพวกนี้ก็เลยเอาเงินนี้มาซื้อเสียงไงแล้วมันไม่เสียดายไงการซื้อเสียง80ล้าน100ล้านเนี่ยนะแพ้มันก็ไม่เสียดาย ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดือน2เดือนกูเอาคืนได้กูมีเงินมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่านักการเมืองเนี่ยนะที่มาด้วยเงินสีเทาเนี่ย เกือบครึ่งสภา
โอ้โห
เกือบครึ่งสภาแล้วไปดูได้เลยแล้วผมท้าอยู่ตลอดเวลาว่าไอ้ตั้งสภาเนี่ยนะผมว่า 70% ก็แล้วกัน
ครับ
ซื้อเสียงมาทั้งนั้น ใช้เงินมาทั้งนั้นผมเลยบอกว่าถ้าคนไหนไม่ซื้อเสียงมาหาผมผมจะพาไปสาบานวัดพระแก้วแล้วผมใจตายหมดทั้งสภาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะให้ปราบยังไงล่ะถ้าปราบเนี่ยคุณอนุทินเนี่ยรอบนี้ถ้าคุณบอกว่าคุณจะลดการซื้อเสียงอันดับแรกที่ทำง่ายสุดปราบแก๊งสแกมเมอร์ตัดขั้นตอนอย่าให้เงินสีเทาเนี่ยเข้าสู่พรรคการเมืองอย่าให้นักการเมืองเนี่ยเอาเงินสีเทามาซื้อเสียง
ครับ
มันจะลดได้ไงดังนั้นคุณก็ปราบไม่ได้หรอกคุณจะไปปราบนักการเมืองได้ไง
ครับ ครับผมแต่จริงๆคุณอนุทินเขาก็พูดอะไรหลายอย่างนะฮะที่เขาบอกว่าแบบเรื่องนี้เนี่ยเขาตัวเขาเองหมายถึงตัวคุณอนุทินนะเขาบอกว่าผมไม่มีวันที่จะต้องเกรงใจใครที่ตั้งใจจะมาทำร้ายประชาชนทั้งสิ้นนะครับถ้าทำเรื่องนี้ไม่สำเร็จปล่อยให้ประชาชนมีความเดือดร้อนจะตายตามไม่หลับแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นหนี้บุญคุณใครก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะถ้าเหมือนกับที่คุณโจ๊กพูดก็อาจจะบอกว่าแบบลิเกอีกแล้วอย่างเงี้ยอ่ะแต่ว่าในอีกมุมหนึ่งเราก็กำลังมองอยู่ว่าแล้วล้อมันหมุนไหมล่ะมันเริ่มจริงไหมล่ะหรือพูด แล้วก็เซ็น MOU แล้วก็ตั้งคณะกรรมการแต่มันยังไม่ไปไหนสักที